เค โหมึง spear เลยเหรอ มันจะโหดไปไหมเนี่ย เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบูลลี่ใน part ที่ 12 แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ ต่อกันเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับโอเคก็ ไอ้อ้วนแบบว่าไม่รู้ซิกางเกงอีกแล้วนะครับผมรู้สึกมัน จะแบบว่ารู้สึกจะแบบว่าเจอมันบ่อยเหลือเกินนะครับ โอเค อะไรเนี่ยอาจารย์ มี quest อยู่ในโรงเรียนแบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมมีอยู่3 quest นะครับตอนนี้คือมีแต่ quest ที่อยู่ในโรงเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคทำ quest ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เป็น quest จะอยู่ข้างบนนะครับผม โอเค เป็น quest อะไร แกลเวอเวแกลเวนี่คือเป็นแบบว่าอาจารย์สอนอังกฤษนะครับตรงนี้น่าจะเป็นผัวเมียกันนะครับ
It's a sad story, but
อาจารย์อังกฤษกับอาจารย์สอนถ่ายรูปนะครับ โอเค
sometimes.
ประมาณว่าอาจารย์สอนอังกฤษนะครับโดนแบบว่าไปที่ศูนย์บำบัดนะครับ เนื่องจากว่ากินเหล้าเยอะเกินไปก็เลยว่าต้องเอาไปบำบัดนะครับเหมือนไปบำบัดอะไรสักอย่างนะครับซึ่งก็ต้องไปที่ แบบว่าแถวๆแบบว่าตรงที่เด็กเลี้ยงมันอยู่นะครับ ตรงที่เป็นฐานทัพของมันนะครับ โอเคแล้วเข้ามาที่อุโมงค์ตรงนี้นะครับผมมันก็จะไปโผล่อีกเกาะหนึ่งนะครับเป็นแบบว่าทางลับนะครับผม แล้วก็เป็นทางลัดด้วยนะครับโอเค quest นี้น่าจะเป็น quest ที่แบบว่า ทำให้เราแบบว่าสามารถไปที่เกาะ3ได้นะครับ โอเคไม่ใช่เกาะ3ที่เกาะ4เลยนี่หว่าเกาะแรกก็คือเป็นแบบว่าโรงเรียนนะครับที่ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นศูนย์บำบัดนะครับผม บำบัดแบบพวกเกเรกับพ่อว่าทำผิดกฎในโรงเรียนนะครับผมก็เลยแบบว่า ต้องมาว่าบำบัดปรับปรุง พฤติกรรม ที่นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ
Jimmy, I'm glad you made it.
โอ เค
Please hurry and try to talk some sense into him.
ต้องไปช่วยอาจารย์สอนอังกฤษนะ
I'll be waiting for him at the asylum gate.
ครับ ซึ่งแบบว่าเหมือนจะต้องรอบเข้าไปนะครับที่ต้นไม้นะผมจะขึ้น ไปตรงต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะสามารถแบบว่าเข้ามา ในแบบว่าโรงพยาบาลบ้าได้นะครับ โอเคต้องแบบว่าระวังหน่อย quest นี้ เพราะว่าอะไรวะเนี่ย โอเคมีคนบ้าวิ่งออกมาเข้ามาทำอะไรเนี่ย
But don't anger the Watcher.
โอเคต้องเข้ามาแบบว่า ต้องไปที่แบบว่า ปุ่มนะครับผมซึ่งเป็นปุ่มอะไรไม่รู้โอเค มันจะเป็นสวิตช์อะไรสักอย่าง ซึ่งก็ต้องใช้หนังกระติกยิงนะครับผมต้องซุ่มๆหน่อย quest นี้ โอเคมีกาเต็มเลยเฮ้ยหลบหลังต้นไม้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดน โอเคทีนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมโอเค ต้องตั้งใจเล่นเป็นอย่างมากนะครับ quest นี้ อะไรกาดนั้นไม่หันไปสักทีวะ โอเคไป โอเคย่อง เฮ้ยไอ้เชี่ยกระโดนเห็นเข้ามาแอบก่อนโอเคแอบตรงนี้ได้อยู่ ขึ้นไปบนนี้มันจะเห็นไหมวะเนี่ย โอเคลองดูมันน่าจะไม่เห็นหรอกนะครับ โอเค พอแม่งมองแต่ข้างล่างไม่มองข้างบนหรอกนะครับ โอเคย่องหน่อยแล้วก็แบบว่าหยิบหนังกระติกขึ้นมานะครับผม โอเค ง้าง ให้เต็มหลอดนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปโอเค โอเคสวิตช์พังแล้วนะผมตอนนี้ ไฟพังแล้ว อ๋อคือการทำให้มันแตกตื่นนะครับโอเค เราก็ใช้จังหวะชุลมุนนะครับแอบ เข้าไปข้างในนะครับผม ไม่ต้องหลบแม่งแล้วไอ้พวกนั้นมันแบบว่าดึงความสนใจให้อยู่ โอเคเข้าไปได้เลยตอนนี้ มึงอย่าเห็นโอ้ยโอเค คุยนี้ต้องแบบว่า ต้องแบบว่า ย่องให้เนียนครับผม มีอันนี้โดนจับได้ โอเค ถีบเลยเหรอวะ ถีบมันก็เสียงดังอยู่วะ โอเค แล้วค่อยย่องเข้าไปครับผม แล้วตรงนี้แอบได้โอเค โอเค จังหวะนี้เนี่ยมึงวิ่งโอเค เสียงแบบเป็นเสียงคนร้องโหยหวนนะครับ เป็นสถานที่ที่โคตรที่ โดนไอ้เช่นนั้นโดนไป โอเคเข้ามาเปลี่ยนชุดนะครับผม
I must be a better person. I must be a better person.
ไม่ใช่เลยเข้ามาหาอาจารย์ อังกฤษ
I must be a better person. Oh, God!
โอเค
I am pathetic.
ป้าเอ้ยกูมัน น่าสงสาร
Hey, Mr. Galloway. Go away! I don't want to have another group therapy session with those people.
ไอ้มิสเตอร์ กาลาเว ไปให้พ้น
If I have to pretend to be someone's mother one more time, I'll...
กูไม่ อยากเจอใครทั้งนั้นอ่ะ
Oh.
โอเค
Hi, Jimmy.
อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังไล่กูอยู่เลย
What on earth are you doing here?
Ms. Phillips sent me.
เหมือนมันบ้าไปหมดแล้ว
She's really worried about you.
นะครับ
Come on, let's get out of here.
โอเคไปจากที่นี่กันเถอะ
Oh, <laughs> I can't right now, Jimmy.
โอเคไปไม่ได้
I'm late for my regression therapy as it is.
อะตอนเนี้ย
It's fantastic.
ต้องโดนบำบัดโอ เคอะไรประมาณนั้นแต่ว่ายังไงเราก็ต้องแบบว่าช่วยออกไปให้ได้นะครับผม
I've discovered...
โอเค เรียบร้อยต้องเข้าไปช่วยไอ้เฮียนั่นนะครับผมต่อไป
Jimmy, I really appreciate it. Thank you.
โอเค
Me too. I am so happy to have my galley bear back.
สองคนนี้เป็นผัวเมียกันนะครับ
Galley Bear.
โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย อ๋อคือภารกิจนี้คือยังไม่ต้องไปช่วยนั่นนะผมช่วยอาจารย์สอนอังกฤษก่อน นั่นเดี๋ยวไปช่วยที่หลังนะครับ
Another job well done.
โอเคเรียบร้อย คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปทำ quest ก็แบบว่า ไปแบบว่าเข้าเรียนก่อนนะครับผมไม่แบบว่าไม่ได้เข้าเรียนมาแบบว่านานพอสมควรนะครับผมโอเค อะไรเนี่ยอาจารย์โอเค save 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 เนี่ยอาจารย์ บีบไข่ save โอเค save แล้วต้องรีบเพ่นครับผมเดี๋ยวโดนจับอีก โอเคไปแล้ว โอเคต่อไปเป็นวิชาอะไรเนี่ย ครับนี้เป็นวิชาอะไรวิชาคณิตศาสตร์โอเค ได้มาตั้งนานเพิ่งได้เรียนคณิตนะครับ อาจารย์คนนี้เนี่ยเป็นอาจารย์คณิตนะครับเป็นอาจารย์ที่เราไปแบบว่า ถล่มบ้านเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เป็นบ้านของอาจารย์คนนี้นี่เอง โอเค3 บวก 4โอเคโคตรง่าย จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเค ผมก็เป็นคนไม่ค่อยเก่งคณิตเท่าไหร่แต่ว่าคณิตในเกมนี้น่าจะไม่ยาก2โอเค อะไรเล็กที่สุด ยุงสิโอเค อ้าวอย่าผิด โอเคเมื่อกี้ไม่ทันได้ดูนะครับผมอะไรใหญ่ที่สุดดาวเสาร์ โอเคอันไหนน้อยที่สุด203 8 บวก 3 11 1 ส่วน 2 0.5 อะไรช้าที่สุดสล็อตโอเค ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ได้อยู่7 ลบ 5 เท่ากับ2โอเคมี quest อยู่ที่แบบว่า มี quest อยู่ตรงแบบว่าที่เราไปยิงไอ้พวกนั้นนะครับผมโอเคไปทำกันดีกว่านะครับ ชิ้นนี้ก็ เป็นที่อะไรกูมากกว่าจะล่อกูอย่างเดียวเลยนะมึงอะ เชี่ยเพื่อนมาวะเชี่ยแม่งตามมาไม่ได้ คุยอะไรครับมึงอะฮะ ชิ้นนี้ก็จะพุ่งแหลนอย่างเดียวเลย โอเค มึงเจอปืนประทัด ไม่อะมึง ก้มทำเหี้ยอะไร ก้มก็โดนไอ้ควายไม่ได้ก้มก็ผมมันปิดหูนะครับ หูดับไปสิมึง ไม่มึงล่วงไป โอเคดูซิเป็น quest อะไรนะครับผม โอเค ไม่มี กระสุนให้เก็บนะครับผมกระสุนปืนเนี่ยนะครับ ในออฟฟิศโอเค
Hey, Jimmy. I've had a brilliant idea.
quest ที่เราทำ ไม่ผ่านในเมื่อ part ที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
Another one. Many are called,
ไม่ใช่ part ที่แล้วสิ part ที่10นะครับ
few are chosen.
โอเค ต้องไปจัดการไอ้พวกนักกีฬานะครับผม quest นี้รู้สึกว่าจะเป็นศัตรูกับเด็กเนิร์ดมากนะครับสำหรับตอนนี้ โอเคต้องปีนขึ้นมาครับผมบวกกับมันตรงๆไม่ได้ไม่งั้นวุ่นวายทั้งสนามนะครับ โอเค ต้องแบบว่า ยิงมาจากข้างบนนะครับ ยิงแม่งเลยโอเคเรียบร้อย ยิงเข้าไปอีก ไม่เอามึง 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 ไม่โดนวะ มันเริ่มวิ่งไวแล้วครับผม ยิงไปเรื่อยครับผม ไม่ได้แบบว่าให้ฆ่ามันนะไม่ได้แบบว่าให้ล่อมันให้แบบว่าปั่นประสาทมันนะครับผม โอเค ยิงไปเรื่อยจนกว่ามันจะโมโหอย่างสุดขีดนะครับ ใกล้แล้วนะครับผมอีกนิดเดียว ไม่มันยังไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้ ยิงแม่งไปเลยไอ้พวกนั้น อีกนิดเดียว ทำเหี้ยอะไรเรียบร้อย ครับผม
What are you doing to our whipping boy? Nobody beats the mascot but the Jocks.
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะรู้แล้วนะครับ
You know you deserve it.
โอเค เด็กเดินรอล่ออยู่ข้างบนนะครับ
Up here, suckers!
โอเค เป็นแผ่นล่อไอ้พวกนี้นะครับเนื่องจากมันทำไม่เยอะ ทำกับพวกเด็กเนินไปเยอะก็ต้องเจออย่างนี้นะครับก็ต้องแบบว่าเอาคืนกันบ้าง โอเคต้องสู้กับไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย มันสู้กับมันแล้วแบบว่าจะได้แบบว่าชุดมันมาใช้นะผมชุดมันมาใส่ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่มันเจอ แต่ว่าหมัดหนักๆหน่อยนะครับ อะไรของมึง โอเคแม่งมีแบบว่าเฮดบัตด้วยว่ะ นี่มึง เราใกล้จะตายแล้วว่ะเฮ้ยมีโคล่าให้เก็บอยู่ โอเค ต่อชีวิตได้อยู่ครับผม เฮ้ยเราใช้ปืนหนึ่งก็ได้นี่ว่ะเออ นี่มันเจออย่างเงี้ย บวกกับมันตรงๆไม่ได้ครับผมมันได้เปรียบนะต้องเจออย่างนี้แหละนี่มึง โอเค ยิงไป โอเคต่อไปปืนประทัดนะครับผม นี่ไงมึง นี่ไงมึง ต้องเจออย่างนี้บวกตรงๆไม่ได้นะครับผม ยิงไปเรื่อยๆใกล้ตายแล้ว เราก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันนะครับ มีการก้มหลบด้วย
I can't be bothered.
สู้กับมันยังไงดีวะใกล้ตายแล้ววะหมัดแม่งเลยแล้วกัน ตายเป็นตายวะ
I want to kill you.
ไม่มันอีกหน่อยเดียว ต้องไม่ตายอีกหน่อยเดียวโอเคเรียบร้อยล่วงไป
Sometimes you just gotta take the bull by the horns.
เรียบร้อย นะครับ สำหรับไอ้กระทิงแดงนะครับผม
As usual, the world takes an enormous crap on my head.
แล้วก็จะ ได้ชุดมันมาใช้นะ ครับ โอเค นะครับวันนี้เราก็ใส่ไปที่เรียบร้อย
Another job well.
โอเคก่อนที่จะไปนอนก็แบบว่า เพิ่มเลือดก่อนนะครับผมในการกินโค้กนะครับ กินโคลาโอเค ก็เป็นชุดก่อนนะครับผมจากชุดนี้มันแบบว่า มันอันนี้เกินไปมันเทอะทะเกินไปนะครับ โอเค เป็น แบบว่าชุดเครื่องแบบของโรงเรียน โอเคกางเกง ไม่ใช่ สคูลสแล็กโอเค เป็นชุดเดิมนะครับผม โอเคนอน โอเค save นะครับผม เกิดมีปัญหาอะไรนะครับ โอเครอบนี้เป็น quest อะไร The Big Game นะครับผม
Yes, Candy from Ohio. You would be a fair queen for me.
อะไรวะเนี่ย
In that little thong, and with those massive piles of silicone. Initially, you'd think,
ดูรูปผู้หญิงนะครับ
who's that handsome stranger?
โอเค
Then I'd walk into the bar, impress you with my
จิมมี่ก็แบบว่าย่องเข้ามาแอบฟังนะครับ
suavity? My suavability? How suave I was.
โอเค
I'd look up and say,
มันจะทำอะไรวะ
what's a nice girl like you doing in a place like this? And you'd say, take me to the hay barn. <laughs>
Hey, Ernest. What's that you're reading?
Oh, nothing.
โอเคแบบว่า
In the metric.
ไปที่ไหนวะเนี่ย
The speed of light times the speed of a flying spaceship?
อ๋อคุยกับ นี่ โอเคกด
Impossible!
โอเค A X Y อะไรวะเนี่ย
Spectacular!
โอเค X
General Custer made a tragic mistake. Nice work!
คุยกับพวกเด็กเนิร์ดนะครับ ตรงไหนวะเนี่ยโอเคมาหลบในมุมตรงนี้เหรอวะเนี่ย
Forget what I said about messing up?
โอเคนะครับผมต้องเข้ามาคุยกับเด็กเนิร์ดนะครับ
Hey, Jimbo!
โอเค
Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment.
ระวังนะระวังอะไรของ มันวะ
You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it, that's what.
โอเค
Here's a ball we've rigged. Get to the shed by the field and swap it for the real game ball.
ให้ลูกรักบี้มันทำไมวะเนี่ย ทำเป็นไปเล่นรักบี้กับพวกนั้นเหรอโอเค โอเคต้องไปที่ไหนเนี่ยโอเคไปแถวๆตรงริมสนามนะครับ น่าจะใช่ โอเค ขโมยของแล้วเนี่ย อ๋อไปยัดใส่ในกระเป๋าเหมือนมันมีอะไรสักอย่างอยู่ในลูกอันนั้นนะครับ โอเค
You should come this way.
ดูสิว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ
Interception!
โอเคเป็นระเบิดเรียบร้อย ไปคุยกับเด็กเนื้อคนต่อไป อยู่ไหนวะโอเค ทำไมมึงชอบมาหลบอยู่ในมุมวะเนี่ยกลัวโดนล่อเหรอ
Take this glue bottle.
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเค ทำอะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ย อ๋อมาแบบว่า แปะกาว มาทากาวไว้นะครับผมจะได้นั่งติดกาว มันจะได้เป็นเด็กติดกาวนะครับ
I will make you cry like little.
คนละติดละโอเค มีอยู่หนึ่งจุด เทกาวไปเลยนะครับโอเค ไล่อย่างไรพวกนี้
Come on, do your little dance.
โอเค มันจะห่วงที่เลยขนาดนั้นวะ โอเค ไม่เป็นไร ทำให้เราเทกาวได้อยู่ก็โอเค เป็นเคี้ยหนาวะมึงเนี่ยโอเคมีจุด อีกจุดหนึ่งนะครับโอเค โหมึงสเปียร์เลยเหรอ มันจะโหดไปไหมเนี่ย โหแม่งล็อกเลยว่ะเฮ้ยไอ้พวกนี้แม่งเป็นงาน โอเค โอเค เทกาวลงไปโอเคแค่นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
The football game will be good, but not as good as wrestling match.
โอเค เรียบร้อยมึง
Funny.
เรียบร้อย
Joke.
ลุกไม่ได้ โอเคไปคุยกับเด็กน้อยที่เหลือนะครับอีก2คน
As they
โอเคไอ้เช่นนี้แล้ว
give you any sensitive information, I must
ชอบโชว์กางเกงในนะเมนเนี่ย
Is it quit messing around before I lose my patience and hurt you?
โอเค ไม่ให้เราไปทำอะไรวะเนี่ย
No, but it'll do. Okay, here's the deal. The jocks keep their game sports drink in a cooler.
โอเค
Go urinate in it.
แผนการเราคือพวกนักกีฬานะครับผมที่มันมาถล่มแบบว่าที่หอยเด็กเนินนะครับ เดินเข้ามาในโรงยิม
Come on, dance for us.
ให้เราเข้ามาทำอะไรในนี้วะเนี่ย ให้เราเต้นเหรอ
You still any good, mascot?
โอเคให้เราเต้น โอเค เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ
Maybe she'll come up to my
อ๋อโอเคห้ามปล่อย ปุ่มหรือว่า ห้ามปล่อยว่าปุ่มนะครับผม โอเคเราเต้นให้มันดู จะเต้นให้มันดูทำไมวะเนี่ย
Nice work,
โอเคเรียบร้อย
boy.
มันกลัวเหรอ น่าจะใช่นะวิ่งหนีไปเลย โอเคเอายังมีอีกโอเค มีตรงไหนอีกปะเนี่ย
Just you wait.
โอเคเต้นให้พวกนี้ดูเหรอเนี่ยน่าจะใช่นะครับ โอเค
Really pissed me off now. Oh, you think it's funny now?
โอเค มันจะต้องเต้นให้มันดู
But I'll still kick your ass.
โอเค
You really piss me off now. Just you wait.
โอเค เรียบร้อย เอายังอยู่เหรอวะให้เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
Piss me off now. You really piss me off now.
อ๋อโอเค
You wait. You really piss me off now.
อะไรวะ อ๋อเยี่ยวเหรอเยี่ยวใส่ในถัง
You really piss me off now.
โอเค
Screw up the game.
โอเคอ๋อ
This is too much for me.
มันเป็นถัง น้ำกินมันนะครับ โอ้โหแม่งโคตรเกรียนอ่ะมึงแดกน้ำเยี่ยวในควาย
That's like totally grody.
ถึงกับอ้วกนะครับแดกน้ำเยี่ยวขนาดนั้น
Yuck! Like sicky! Yuck!
Bully สมชื่อจริงๆนะครับเกมนี้
I need more trophies.
เกรียนมากนะครับ
What? Your quest,
สมกับเป็นนายหัวเกรียนจริง
is perilous, but the rewards are glorious.
ไม่ได้มีเกรียนแค่หัวนะครับ
Cut the crap, Melvin. It was sort of funny the first 20 times, but it's getting old now.
โอเค ไอ้เช่น นี้เราทำอะไรวะเนี่ย
Scatter them over the football.
อะไรวะไปวางกับดักตรงสนามฟุตบอล
All right.
โอเคต้องวางแบบว่าลูกลื่นนะครับผม โอเคนะครับ เป็นลูกอะไรไม่รู้นะครับที่มันทำให้ลื่น โอเค วางไป
Mr. Burton has a new playbook for the big game.
จากนั้นมันก็จะลื่นนะครับ เรียบร้อยหัวขมำ โอเคไปที่เด็กเนิร์ดคนสุดท้ายนะครับผม
Me? Nice outfit.
เฮ้ยจิมมี่ชุด สวยดีเนี่ย
Yeah, I know. Shows off my figure, doesn't it? But enough about me.
ชุดเท่ดีนี่อะไรประมาณนั้นนะ
How do I mess up those jocks?
ครับผม
Straight to business, eh? Okay. This is
ไปที่ตรงไหนวะ
Are starting.
Hack the scoreboard อ๋อให้ไปแบบว่าเปลี่ยนแบบว่าสกอร์นะครับผม เดี๋ยวแม่งแบบเอาคืนเต็มที่เลย เราก็ต้องแบบว่าเป็นคนเอาคืนให้มันนะนอกจากแม่งแบบว่าเอาคืนมันไม่ได้หรอกนะครับ
Get off the field, you costume freak!
โอ เคไปเปลี่ยนสกอร์นะครับ
You'll dance for me, won't you?
ขึ้นไปเปลี่ยนยังไงวะเนี่ย
Boy is so
โอเคมาตรงนี้
and so exciting. If I don't get that A, my mom will be so
โอเค เปลี่ยนสกอร์ โอเคเรียบร้อยนะครับผม
Why do I get so nervous around boys?
มันแบบว่าจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นคำด่านะครับอะไรประมาณนั้น
Nail or something. Major emergency.
โอเค
Who is that gimp?
Yeah, who is that gimp?
เช่นนี่คือใครเนี่ย
Oh, it's that little squirt Hopkins.
เช่นนี่มันฮอปกินเนี่ยว่ะ
Yeah, that Squirt Hopkins.
You're dead, Hopkins.
มึงตาย แน่ฮอปกิน
Yeah, dead Hopkins.
Why don't you stop repeating everything he says and get on with it?
โอเค ต้องบวกกับมันใช่ปะ น่าใช่อะแบบว่า มา ขนาดนี้แล้ว
I wanna bust your gut up and watch you bleed.
Time for some smash mouth.
อ๋อดวลบอลกับมันเหรอ ให้เราทำอะไรวะอ๋อ เข้าไปจัดการมันเหรอ โอ้โหแม่งโหดมากพวกนี้เหวี่ยงเลยอะ
I'm gonna bust your gut up and watch you bleed.
สู้กับมันยังไงวะเนี่ย
I'm gonna bust your gut.
อุ้ยก็ไม่มีใช้อีกอะ
Again.
โอเคอ๋อมันปามาอยู่โอเคต้อง ไปปาใส่มันโอเคก่อนที่มันจะระเบิดนะต้องหยิบก่อนที่มันจะระเบิด เฮ้ยหยิบมาโอเคทัน เสร็จกู ไม่มึง โอเค หยิบก่อนที่มันจะระเบิดอัดหน้าเรา ไม่มึงปาจังนะมึงอะ โอเคหยิบ หยิบดีวะ นี่มึงเอากลับขึ้นไป เรียบร้อย ร่วงไปซะ เข้าไปบอกกับมันตรงๆไม่ได้หรอกนะไอ้พวกนี้แม่งแข็งแรง อะไรวะล่อมันนี่มึง มึงเก่งอะมึงเก่งอะต่อยหมวกหลุดเลย โอเค นี่มึงเอาไป โอเคเก็บเลือดมานะครับ เก็บโคล่ามา ปลาจากนั้นมึงเอาของมึงขึ้นไปเลย เอาเก็บเดี๋ยวว่าจิมมี่ เอาของมึงขึ้นไปเลย ชี้นี่เดี๋ยวมึงโดน บวกกับแม่งตรงๆไม่ได้นะครับ แต่แม่งเหวี่ยงเอา นี่มึงเรียบร้อย ปาอัดหน้าเลยครับผม โอเค เอาของมึงขึ้นไป โอเคเดี๋ยวคนเดียวแล้วเปล่าวะ อ้าวเรียบร้อยควาย ร่วงเลยไงมึง นี่มึงเรียบร้อยร่วงหมดทั้งสนามนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อย่าบอกนะว่าค้างอ่ะ ไม่น่าใช่นะ ลองรอดูก่อน